สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่วัดพรหมทินใต้นะฮะ สถานที่แห่งนี้ครับจะเป็นแหล่งโบราณคดี ยุคทวารวดีนะครับ มีอายุเป็นพันปีอ่ะ ก็เลยจะพาไปชมกันนะครับ ลพบุรีเนี่ยมีความหลากหลายทางด้าน โบราณคดีนะ มีทั้งยุคก่อนประวัติศาสตร์ ยุคดึกดำบรรพ์ก็มีนะฮะ เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่น่าสนใจอย่างมาก เป็นจังหวัดใหญ่ด้วยครับ ความเก่าแก่เนี่ย มีทั้งแบบระดับดึกดำบรรพ์อ่ะเป็นล้านปีอ่ะ พวกซากฟอสซิลก็มี ยุคก่อนประวัติศาสตร์ก็มีทวารวดีมาอีกนะครับ เป็นจังหวัดที่น่าสนใจนะฮะ แล้วก็ที่ท่องเที่ยวเยอะมาก เดี๋ยวนี้จะพาไปที่วัดพรหมทินใต้นะครับ นี่คือเป็นแหล่งโบราณคดีอายุหลักพันปีนะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางไปยังวัดพรหมทินใต้ ตั้งอยู่ที่ตำบลหลุมข้าวอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ข้อมูลประวัติวัดกล่าวว่า สร้างวัดขึ้นมาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า แต่พื้นที่แห่งนี้เคยเป็นเมืองโบราณมาก่อนครับ โดยมีการสร้างโบสถ์ซ้อนทับโบราณสถานเดิมที่มีมาตั้งแต่สมัยทวารวดี เพราะพบร่องรอยซากโบราณสถานและเศษโบราณวัตถุที่แตกหักกระจัดกระจายทั่วบริเวณ อีกทั้งยังพบซากพระพุทธรูปหินทรายจำนวนมาก จึงเชื่อได้ว่าบริเวณนี้เคยเป็นศาสนสถานโบราณมาก่อนนับพันปี สืบทอดกันมาตั้งแต่ทวารวดีจนถึงอยุธยา จนกระทั่งร้างลงได้มีการบูรณะสร้างวัดพรหมดินใต้ขึ้นมาใหม่อีกครั้งในจุดเดิม จากการขุดสำรวจทางโบราณคดีพบว่ามีการเข้ามาอยู่อาศัยของมนุษย์ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เมื่อราว สามพัน ปีก่อน สืบทอดการอยู่อาศัยเรื่อยมาจนถึงทวารวดีและสมัยอยุธยาตามลำดับ หลักฐานที่ขุดพบก็คือโครงกระดูกมนุษย์ เครื่องมือเหล็ก และเครื่องใช้ของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ภาชนะดินเผา ลูกปัด เครื่องใช้โบราณ และเศษซากอาคาร โบราณวัตถุสำคัญชิ้นหนึ่งที่ขุดพบก็คือพระพนัสบดีเป็นพระพุทธรูปสลักจากหิน รูปร่างแปลกกว่าพระพุทธรูปทั่วไป ลักษณะพระพุทธเจ้าประทับยืนเหนือสัตว์รูปร่างประหลาด ดวงตากลมโปน แก้มเป็นกระพุ้ง จะงอยปากใหญ่ เป็นพระพุทธรูปที่มีความเก่าแก่มากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปีในสมัยทวารวดี การเดินทางครั้งนี้มีคุณสุวรรณตรีทศได้เล่าเรื่องราวการขุดสำรวจทางโบราณคดี รวมถึงการค้นพบพระพนัสบดีและพาชมพิพิธภัณฑ์วัดพรหมทินใต้ ซึ่งมีข้อมูลทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก จึงขอเรียนเชิญไปท่องเที่ยวกันนะครับ
เดินทางมาถึงแล้วนะครับ วัดพรหมทินใต้ฮะ ก็เงียบๆนะ บรรยากาศเงียบๆเลย คือเป็นสถานที่ที่น้อยคนจะมานะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับโบราณคดีที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้กัน นะเราจะไปทางนี้กันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดบริเวณที่เคยเป็นอุโบสถเดิมนะ ก็ยังดู เก่าๆอยู่เลยนะ ไม่ได้มีการสร้างขึ้นทับใหม่นะครับ จะมีการสร้างอุโบสถหลังใหม่คือตรงนี้ฮะ สร้างขึ้นใหม่เลย อันนี้ต้นไม้มันบังอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ยัง รักษารูปแบบเดิมไว้นะ จะมี หลุมขุดทางโบราณคดีเนี่ยอยู่ด้านหลังโบสถ์เก่าตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูพื้นที่พร้อมกันเลยครับ
เมื่อเดินทางไปถึงเราจะยังคงเห็นร่องรอยของโบราณสถานเดิมจากเศษโบราณวัตถุที่กระจัดกระจายบนผิวหน้าดินและมีกองไว้หลายจุดอุโบสถหลังเก่านี้มีใบเสมาหินทรายแบบอยุธยาอยู่โดยรอบภายในประดิษฐานพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นใหม่และอาจจะมีการสร้างพอกทับองค์เดิมด้วยด้านหลังพระพุทธรูปภายในโบสถ์พบซากโบราณวัตถุก็คือพระพุทธรูปหินทรายจำนวนมากเป็นการยืนยันได้ว่าสถานที่แห่งนี้เคยเป็นศาสนสถานโบราณมาตั้งแต่สมัยทวาราวดี
ตรงนี้คือด้านในนะครับของพระอุโบสถเดิมนะฮะ มีการสร้างพระใหม่ขึ้นมาด้วย แล้วก็มีเศษซากพระพุทธรูปเก่าโบราณด้วยนะครับ อยู่ด้านหลังนี้ ซึ่งก็แตกหักไปเยอะเหมือนกันนะครับ นี่คือด้านหลังฮะ จะมีพระเก่าๆ หลายองค์เลยทีเดียวครับ เป็นพระหินทรายนะ มีเศษซากพระหินทรายที่แตกหักครับ
หลุมสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดคือสองหลุมนู้น เอส หนึ่ง เอส สอง เอสหนึ่ง
ครับ
เอส สอง เอส สาม เอส สี่ ตรงนี้
ครับ
หลุมนี้คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อ่าขุดโดยนักศึกษาชาวต่างประเทศ
อือฮึ ครับ
อ่านักศึกษาฝรั่งทั้งนั้นเลยเนี่ย
เป็นชาวอเมริกันหรือเปล่าฮะ
ชาวอเมริกันทั้งนั้นเลยครับ
มีชาวไทยมาด้วยใช่ไหมฮะ
มีครับมีนักศึกษาชาวไทย มามามาคอยดูแลมาเป็นพี่เลี้ยงส่วนมากแล้วจะเป็นของ ฝรั่งอเมริกาทั้งนั้นเลยมาเนี่ย
ที่เจอขุดตรงนี้คือเจออะไรบ้างครับตรงนี้
อ๋อตรงนี้เจอเจอพวกโครงกระดูกส่วนมากจะเป็นโครงกระดูกพวกลูกกำปัด พวกหม้อไห แล้วก็โครงสัตว์ โครงเอ่อ สุนัขอะครับอยู่ข้างๆอันนี้มันเป็นมันมันเป็นปกติอยู่แล้ว
อืม
ทุกๆทุกๆหลุมหลุม เอส หนึ่ง เอส สอง ก็จะเจอเหมือนกันอ่าถ้าเจอโครงกระดูกปุ๊บมันจะเจอลูกกำปัดอยู่ที่คอที่แขนไหน
เจอเยอะไหมครับตรงนี้ฮะ
อ่ะโครงโครงกระดูกที่เจอในในหลุม เอส สี่ ตรงนี้ อ่าดรนิเรศชนิดบอกว่าสามสิบเจ็ดโครงครับ
สามสิบเจ็ดโครง
ครับที่เอาขึ้นมาแล้วแต่จริงๆแล้วหลุมนี้ยังยังไม่จบนะครับยังยังยังไม่สุดยังไม่ถึงชั้นดินดาน เหลืออีกประมาณห้าสิบเซนที่รองศาสตราจารย์ดรนิเรศชนิดท่านบอกว่า ยังไม่สุด พอดีมันติดโควิด ก็เลยหยุด
อืม
พอหยุดปุ๊บมาเจอโควิดมาเจอมาเจอน้ำท่วมเมื่อที่ผ่านมานี้
ครับ
เรื่องเสร็จเลยนี่
อื
เสร็จเลยนี่
มโอ้ขุดนานเหมือนกันนะฮะตั้งแต่ปีห้าเจ็ดมาเนี่ย
ปีห้าเจ็ดครับปีห้าเจ็ดปีห้าเจ็ดแล้วก็
โอ้โห
อ่ามาเว้น รู้สึกว่าปีหกหกสองหกสองว่าจะมาอีกทีนี้โควิดมาก่อน
ครับ
ใช่แล้วล่ะโควิดมาแล้วนี่เขาฝรั่งก็ไม่กล้ามา
ครับ
ก็เลยเลยชะงักเลย
ครับ
ชะงัก
อืม แล้วพระนภัสบดีที่ขุดพบคือตรงเนี้ยตรงนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ตรงนี้ครับตรงนู้นพระพนัสบดีที่เจอตรงนู้นเมื่อวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่เจอพระพนัสบดีองค์นี้ ที่บริเวณข้างศาลาการเรียนหลังใหญ่
ครับ
บริเวณศาลาการเรียนหลังหลังศาลาการเรียนตรงนี้
เป็นหลุมขุดเหมือนกันเหรอครับ
อ่าเริ่มต้นเดิมทีที่จะเจอพระพนัสบดีองค์นี้คือมีชาวบ้านคนหนึ่งชื่อนายทองโพธนันจริงๆอ่ะประวัติหนังสือนั้นนะผมให้แก้แล้วเขาก็ยังไม่ยังยังไม่แก้
ครับ
มันไม่ใช่เป็นความฝันอันนี้มันเป็นเรื่องจริงนายทองโพธนันนะมาเจอเศียรพระนัสบดีองค์หนึ่งอ่ะอีกองค์ที่ไม่ใช่องค์นี้ แล้วทีนี้นายทองโพธนันน่ะเอาเอาเศียรองค์ที่หัก มาให้ช่างฝิ่นช่างฝิ่นที่ทำ โบสถ์โบสถ์หลังหลังใหม่องค์เนี้ย ดูช่างฝิ่นบอกเฮ้ยนี่มันเป็นเศียรพระนี่ ทีนี้แกก็ไม่บอกใครนายทองโพธนันก็ไม่บอกใคร ก็ไปแอบขุดอยู่เป็นอาทิตย์แล้วก็ตรงด้วยตรงที่เขาขุดไปอ่ะที่ตรงที่ที่แกขุดอ่ะมันตรงที่พระนัสบดีที่คว่ำหน้าอยู่เลย แกขุดเป็นอาทิตย์แต่แกบอกว่ามันแปลกอยู่อย่างหนึ่งว่า ขุดไปขุดไปสักพักเนี่ยแกจะง่วงอยู่ตลอด มันแปลกอยู่ตรงนี้แกบอกง่วง ง่วงแล้วแกก็ไม่ขุดต่อวันหลังแกก็มาขุดอีก จนแกยอม
ครับ
จนแกยอมแล้วทีนี้พอดีปีนั้น อ่าผู้ใหญ่บ้านเขาขอเครื่องจักรกลจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีมาขุดแต่งบ่อบ่อวัดลูกเนี้ย
ครับ
แล้วแกเลยบอกผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านว่า ถ้าคนขับรถเกตเล็กมันว่างให้มันลองดันตรงนี้ดูเผื่อจะเจออะไร พอดีวันนั้นน่ะไอ้คนขับรถเกตมันว่างพอดี มันก็เลยขับเกตดันดูตรงที่นายทองชี้บอก เจอจริงๆเจอพระนัสบดีคว่ำหน้าอยู่
เจอพระสบดี
มีพระนัสบดีมีลูกปัดมีเขากวาง แล้วก็มีหม้อ
ครับ
ที่อยู่รวมกัน
ครับ
พระพนัสบดีนี่เจอ เจอโดยสมบูรณ์แบบเลยองค์เนี้ยพระพนัสบดีที่พนัสนิคมชลบุรีเขาก็ตามมาดูที่นี่
ครับ
เขาก็โทรหาผมเขาก็ตามมาดูเขาก็โอ้เขาทึ่งเลย
ครับ
แล้วผมก็ตามไปดูที่พิมายโคราช ตามไปดูที่นครปฐม ไม่สมบูรณ์เท่าองค์ของของบ้านผม
ครับ
องค์เนี้ยองค์ที่สมบูรณ์ที่สุด มันจะมีบิ่นอยู่ปีกนิดนึงคือ
อืม
คือโดนใบมีดเท่านั้นเองใบมีดรถเกต
ครับ ครับ
สมบูรณ์มากๆแต่ถ้าจะชมก็ได้เดี๋ยวจะผมเอากุญแจกับพระเปิดให้
ครับ เมื่อเราเข้าไปในอุโบสถหลังเดิมแล้วนะครับ ก็จะเห็นซากพระพุทธรูป แล้วก็เห็นกองอิฐนะที่เป็นรากฐานเดิมนะ มีการก่อทับซ้อนกันขึ้นมานะ หลายยุคหลายสมัยครับ ด้านหลังนี้ครับก็จะมี เป็นฐานของเจดีย์นะ ซึ่งมีการบูรณะก่ออิฐเพิ่มเติมด้วยนะฮะตรงนี้นะฮะ ด้านหลังนี้จะมีเจดีย์อยู่นะครับ ตรงนี้เป็นจุดของเจดีย์เก่าครับ ซึ่งก็ไม่หลงเหลือและ พังทลายไปหมด มีเพียงการก่ออิฐเพิ่มฐานขึ้นมานะครับ ให้รู้ว่าตรงนี้เป็นเจดีย์เก่าครับ ใบเสมาก็จะมีรอบนะฮะ ทั้งแปดทิศครับ มีทั้งแบบเต็มใบก็ยังเหลืออยู่นะ เยอะด้วยครับ แบบไม่มีละ มีแต่ฐานก็มีฮะ ที่เป็นเจดีย์อ๋อมีเจดีย์อยู่ทั้งหมดสามองค์ด้วยกันนะครับ ด้านหลังนี้เจดีย์สามองค์
รองศาสตราจารย์เรื่องชลิต ฉันพานักศึกษามาฝึกงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ครับ
พอดีวันนั้นเป็นวันสุดท้ายที่อาจารย์จะจะพานักศึกษากลับวันวันพรุ่งนี้
ครับ
ผมมีโอกาสนั่งคุยกับอาจารย์ที่หน้าศาลาการเรียนบอกอาจารย์ ผมอยากจะเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ ให้กับบุคคลทั่วไปได้เข้ามาศึกษาเยี่ยมชมบ้านผม แล้วผมก็อยากให้บุคคลภายนอกได้รู้จักบ้านผม
ครับ
และอีกอย่างอยากจะให้ชาวบ้านมีรายได้ไงมีได้ถ้าเกิดคนเข้ามาเที่ยวเยอะๆชาวบ้านก็จะมีมีรายได้คือการขายของหรืออะไรพวกนี้ใจผมคิดอย่างนั้น
ครับ
ใจจริงๆคิดอย่างนั้น อาจารย์ก็เลยบอกว่าได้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  เดี๋ยวผมไปเคลียร์ตารางสอนเดี๋ยวผมกลับมา
ครับ
และอาจารย์กลับไปสักอาทิตย์หนึ่งอาจารย์ก็กลับมาจริงๆ
อืม
กลับมาแล้วอาจารย์ก็พานักศึกษามามามาขุดหลุมเนี้ยคือ เอส หนึ่ง ตรงนี้เลย
อืม
เมื่อปีพศ สองพันห้า ร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วก็ขุดเรื่อยมา จนถึงปีห้าสี่ นั่นแหละปีห้าสี่ปีน้ำท่วมใหญ่
ครับ
อาจารย์ต้องเอาโครงกระดูกเอาอะไรขึ้นหมดเดี๋ยวเห็นของจริงอยู่ในเออเนี่ยเนี่ยหลวงพ่ออยู่
ครับ
เอากุญแจ
ก็คือว่าตรงนี้ก็คือว่าเจอโครงกระดูกเหมือนกันใช่ไหมครับบริเวณ
เจอครับเยอะเลย แล้วดีด้วยตรงเนี้ยเป็นเจอที่เจอของเยอะที่สุดอยู่คือ
อืม
เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
เจอเยอะเลย ทีนี้พอน้ำท่วมแล้วมันไม่ได้ท่วมมันอย่างนี้นะครับมันมันเข้าตามตามรากไม้
อืม
อาจารย์บอกว่าไม่ใช่สุสานนะทั้งหมดเลยครับ แต่จริงๆแล้วตอนนี้เหลือแค่ในโดมแล้ว
เหรอ ครับ
เหลือแค่ในโดมที่ที่ที่ตรงนู้นอ่ะ
อืม
โดนทำลายหมดแล้ว
ครับ
โดนทำลายคือ บุคคลทั่วไปนั่นแหละครับมาแอบขโมย
แล้วก็มีโบราณวัตถุหม้อไหลูกปงลูกปัด
ครับ เต็มเลย
เต็มเลยก็เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์นี้
เต็มเลย ใช่ครับอยู่ในพิพิธภัณฑ์นี้ที่นี้พิพิธภัณฑ์ตรงนี้คือ ได้รับการบริจาคจากบริษัทกรุงเทพประกันภัย
ครับ
มาทำอาคารตรงนี้ให้เนี่ยอาคารตรงนี้อาคารใต้ฐานพระใหญ่นั้นคือของที่โชว์อยู่ตรงนั้นคือชาวบ้านมามอบให้
อืม ครับ
เมื่อก่อนชาวบ้านจะทำนาปีละครั้งไงครับ
ครับ
ไม่มีทำนาปัง คือชาวชาวบ้านเกี่ยวข้าวเสร็จอย่างเงี้ยแล้วเขาเขาก็จะไถดินไถดินพรวนดินขึ้นมาตากมาอะไร พอฝนตกมาปุ๊บมันก็จะเห็นรอบๆนี่ครับ
ครับ
มันก็จะเห็นแล้วก็ชาวบ้านก็จะนำมามอบให้กับวัดอย่างเงี้ย
ครับ
เลยก็ส่วนหนึ่งก็เลยจัดแสดงอยู่ใต้ฐานพระ
อืม
แต่ของที่เจอในหลุม เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เอส สี่ นี้จัดอยู่ในพิพิธภัณฑ์
ครับ
ของอาคารหลังนี้
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปชม
ทีนี้เราขึ้นมาด้านบนนะครับบนกุฏิเจ้าอาวาสนะฮะเรามาดูพระนัสบดีองค์จริงนะครับ ต้องเก็บไว้อย่างดีนะเพราะว่าโบราณวัตถุล้ำค่าครับเนี่ยใส่กรงไว้เลยเห็นไหมฮะ นี่ฮะใส่กรงไว้ นี่ครับองค์จริงนะฮะค่อนข้างสมบูรณ์เลยฮะ ตอนนี้เราก็เปิด ลูกกรงออกนะฮะ จะเห็นชัดเจนขึ้นเลยนะครับฮะมีความสมบูรณ์มากนะครับมีบิ่นนิดเดียวนะ บริเวณปีกนะฮะเพราะว่าโดนรถที่เขามาเกรดหน้าดินเนี่ยเกลี่ยหน้าดิน ขุดขึ้นมาแล้วก็โดนไปหน่อยนึงนะฮะ แต่ถือว่าสมบูรณ์มากเลยครับ
วัตถุโบราณที่สำคัญนะฮะที่ที่จัดแสดงอยู่นี้ครับอาคารหลังนี้ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทกรุงเทพประกันภัย สนับสนุน งบประมาณ นู่นแต่มาชมที่นี่
อาคารจัดแสดงพิพิธภัณฑ์อาคารนี้สวยงามมากครับ ดูภายนอกก็เหมือนจะธรรมดานะพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยฮะ จัดทั้งแสงไฟนะครับรายละเอียดข้อมูลต่างๆครบครัน เหมือนพิพิธภัณฑ์ อยู่ในเมืองอ่ะนะทำดีมากเลยครับ นะมีรายละเอียดครบถ้วนนะครับทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะ แล้วก็จัดแสดงโบราณวัตถุต่างๆครับที่ขุดพบ ที่บ้านพรหมทินใต้ฮะ นี่ครับ สวยงามครบถ้วนมากเลยฮะ ตรงนี้เป็นการแสดง โมเดลนะครับ ของชั้นดินในยุคต่างๆนะครับ ชั้นสมัยปัจจุบันเนี่ยด้านบนนะฮะเห็นไหมฮะก็จะเป็นพวกเศษขยะขวดแก้วขวดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีมือถือด้วย iPhone นะ ถัดลงมาครับ สิ่งที่พบนะที่นี่นะก็จะเป็นสมัยอยุธยานะครับอย่างเงี้ย ก็จะมีโบราณวัตถุแสดงให้ดูนะครับเวลาขุดลงไปพบอะไรบ้างนะฮะ ถัดลงมาครับสมัยทวารวดี ถัดลงไปครับ นี่ก็จะอายุมากขึ้นครับเป็นพันปีแล้วฮะ ก็จะเจอพวกเครื่องมือเหล็กทำจากโลหะต่างๆนะครับสมัยเหล็กเนี่ย ถัดลงไปครับสำริดครับ ผมก็ทำไว้ดีมากเลยครับสวยงามด้วย เข้าใจง่ายด้วยครับ นี่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่ขุดพบที่นี่ฮะ ถือว่าเป็นชุมชนใหญ่มากเลยนะ เมืองโบราณที่นี่ฮะ ถัดเข้ามาเป็นโซนที่สามครับมีโมเดลเป็นหุ่นนะแล้วก็มีเครื่องประดับที่ขุดพบ มาประดับไว้กับหุ่นด้วยฮะ โอ้สวยงามจริงๆที่นี่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ถือว่า ครบเลยอ่ะ หลายคนไม่เคยรู้นะครับว่าสามารถมาท่องเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ได้ นี่เป็นห้องด้านในสุดครับ
มันหลอกอ่ะแต่มันติดไม้ให้ผมให้ผมเนี่ยมันแกล้งถาม มันแกล้งถามแต่อีกคนนึงอยู่ในรถตู้ไม่รู้ว่ากล้องกล้องมันแอบถ่ายอยู่อ่ะแต่ไม้มันติดแล้วอีกอย่าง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  เขาก็ห้าสี่สามสองหนึ่งไปเลยทีเนี้ยไม่รู้อะไร เออติดกล้องไปเลย
ครับก็พามาชมพิพิธภัณฑ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับที่วัดพรหมทินใต้ ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางด้าน โบราณคดีและก็วัฒนธรรมที่น่าสนใจมากๆนะที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้เลยเพราะผมก็เพิ่งรู้จักเหมือนกันเพราะว่าจัดไว้อย่างสวยงามแล้วก็เนื้อหาค่อนข้างครบถ้วนเลยทีเดียวเพราะว่ามีอาจารย์ที่คณะ โบราณคดีเขามาเป็นที่ปรึกษาด้วยนะครับ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนเงินทุนจากบริษัทเอกชนนะกรุงเทพประกันภัยเนี่ยมาช่วย ดำเนินการก่อสร้างที่นี่ด้วยนะใช้งบประมาณไปราวๆสามล้านบาทได้ที่เนี่ย สวยงามจริงๆนะครับ ยังไงแนะนำนะครับสำหรับท่านที่ชอบท่องเที่ยวเกี่ยวกับด้าน เกี่ยวกับโบราณคดีนะครับเมืองโบราณต่างๆเนี่ยที่นี่นะฮะ วัดพรหมทินใต้นะครับถ้าเกิดว่ามาถึงแล้วเนี่ย ไม่พบใครก็ไปหาที่หลวงพ่อได้นะครับหลวงพ่อจะมีกุญแจนะก็ จะกุญแจให้นะครับแล้วก็จะโทรหาพี่ พี่สุบรรณนะนี่ฮะ <laughs> พาเราเที่ยวชมวันนี้ครับก็โชคดีมากที่เจอพี่เขาวันนี้นะก็เลยได้ค่อนข้างครบถ้วนหลายๆประการเลยฮะ